Unit 5. Telling the Time.
โอเคค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาเรียน Unit 5 เหมือนเดิมเนาะ Telling the time ก็คือการบอกเวลานะคะโดย by ครูยานะคะไปดูกันเลย เรามาดูความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในที่นี้จะเป็นการบอกเกี่ยวกับเวลาเนาะ 12.00 น ก็คือเที่ยงวันนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะบอกว่า it is noon it is noon นะคะ ถ้า 12.0 น แต่ถ้าเป็นเวลาเที่ยงคืน เราจะบอกว่า it is midnight มันเป็นเวลาเที่ยงคืน ถ้าเที่ยงวันก็ it is noon เวลากลางคืนก็จะเป็น it is midnight แล้วทีนี้ในหนึ่งวันเนี่ยเราจะแบ่งเวลาเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงเช้าก็จะเป็น in the morning in the morning ก็คือเวลาเช้า in the afternoon เวลาบ่าย in the evening เวลาเย็น ทำไมครูออกเสียงคำว่า the ระหว่าง afternoon กับ evening แล้วก็ morning ต่างกัน คำว่า in the morning ทำไมถึงออกคำว่า the ก็เพราะว่าตัว m ไม่ใช่สระในภาษาอังกฤษ สระภาษาอังกฤษมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน 5 ตัวใช่ไหม A E I O U ใช่ไหม เรามาดู in the afternoon เพราะว่าตัว A เป็นสระ article the นำหน้าจึงออกเสียงว่า the เป็น in the afternoon เวลาบ่ายนะคะ evening ก็เหมือนกัน ตัว e เป็นสระเช่นกัน จึงออกเสียงว่า in the evening นะคะ นักเรียนไปดูข้อสังเกตกันดีกว่า Notice นะคะก็คือตรงนี้ notice ก็คือข้อสังเกต ในช่วงนี้ในชั่วโมงนี้เราเรียนการแต่งประโยค present continuous นะคะก็คือเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะที่กำลังพูด อย่างเช่นครูกำลังสอนนักเรียน นักเรียนกำลังเรียนหนังสืออยู่ตอนนี้นะคะ เวลาที่นักเรียนจะเอา verb มาเติม ing นะคะคำว่า make หมายถึงทำให้ตัดตัวเนี้ยให้ตัดตัว e ออกนะคะ ให้ตัด e ออกแล้วก็เติม ing เข้าไปเป็น making นะคะ making ดูคำนี้ get up get up เนี่ยเวลาจะเติม ing สังเกตไหมว่าต้องเติมตัวอะไรเข้าไปอีก ตัว t เข้าไปอีกหนึ่งตัวเป็น getting up getting up นะคะ get up หมายถึงตื่นนอน getting up ก็หมายถึงกำลังตื่นนอนนั่นเองนะคะ
Let's read.
Can you read?
ดูรูปนาฬิกานะคะนักเรียนการถาม เวลา
What time is it?
What time is it? ดูภาพนี้เขาเด็กผู้ชายสองคนกำลังวิ่งเล่นนะคะไปดู การออกเสียง
What time is it? What time is it? What time is it?
It is 4 o'clock.
What are they doing?
James is running. Ben is running. They are playing tag. They are all having fun.
เป็นยังไงคะเจ้าของภาษาเสร็จแล้วเนาะดูนะคะการออกเสียงเนาะถามถึงเวลาก็ต้องเป็น what time is it? What time is it? นะฟังการออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง
What time is it? What time is it?
มาดูประโยคที่สอง
What time is it?
ตรงนี้ค่ะ
It is 4 o'clock.
What are they doing?
James is running ดูออกเสียงว่า
James is running.
โอเคค่ะต่อไปประโยคนี้
Ben is running. They are playing tag. They are all having fun.
โอเคนะคะ What are they doing? ทำไมถึงใช้ they ก็เพราะว่าเนี่ยทำไมถึงใช้ they ก็เพราะว่าเป็นเด็กสองคนนะคะ What are they doing? เขาทั้งหลายกำลังทำอะไรก็มีเจมส์แล้วก็มีเบนเขาทั้งหลายกำลัง run นะคะ run run ก็คือวิ่งถ้าเติม ing เข้าไปกำลังวิ่งก็จะเติม n เข้าไปอีกหนึ่งตัวเป็น running นะคะ James is running. Ben is running นะคะ They are playing tag เขาทั้งหลายกำลังวิ่งไล่จับกันนะคะแล้วก็ they are all having fun นะว่าเขากำลังสนุกเลยนะคะอ่ะดูต่อไปค่ะนักเรียนดูนาฬิกากันนะคะ
What time is it in Bangkok?
It is 12 o'clock. It is noon.
What is Molly doing?
She is eating lunch.
What time is it in New York?
It is 12 o'clock. It is midnight.
What is he doing now?
He is sleeping.
ฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะคะ
What time is it in Bangkok?
It is 12 o'clock. It is noon.
What is Molly doing?
She's eating lunch.
เนี่ยนักเรียนไปดูภาพนาฬิกากัน คือภาพนี้นะคะ เป็นภาพของเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ What time is it in Bangkok? เวลาในกรุงเทพ Bangkok ก็คือกรุงเทพนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 12 ก็จะเป็น it is 12 o'clock เป็นเวลาเที่ยงวัน It is noon. What is Molly doing? What is Molly doing? Molly เป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นคำสรรพนามแทนผู้หญิงใช้ she นะคะ เป็น she is eating lunch. Lunch อันนี้คืออาหาร อาหารเที่ยงนะคะ เป็นอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงวันเรามาโรงเรียนเรารับประทาน lunch คืออาหารเที่ยงที่โรงเรียนนะคะ เป็นอาหารเที่ยง She is eating lunch นะคะคำว่า noon คือเวลาเที่ยง ในกรุงเทพเป็นเวลาเที่ยงนะคะ ต่อไปมาดูภาพนี้กัน ภาพนาฬิกา ตรงนี้เข็มสั้นและก็เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เหมือนกันเลย แต่เป็นเวลาที่นิวยอร์กนะคะ What time is it in New York? ประเทศนิวยอร์กเป็นเวลาเท่าไหร่ It's 12 เหมือนกัน แต่ 12 เป็น 12 midnight เหมือนที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย midnight คือเวลาอะไรคะ เวลาเที่ยงคืน 12 นาฬิกากลางวันของพวกเรา คือเที่ยงแต่เป็นกลางคืน เที่ยงคืนของนิวยอร์กนะคะ What is he doing now? เขากำลังทำอะไร ทำไมถึงใช้ he ก็เพราะว่าเป็นผู้ชายเนี่ยที่นอนอยู่ตรงนี้เป็นผู้ชายก็เลยใช้ pronoun ของผู้ชายว่า he เป็น he is sleeping เขากำลังนอนนะคะ
What time is it in London?
It is 6 o'clock in the morning.
What is she doing?
She is getting up.
What time is it in Tokyo?
It is 2 o'clock in the afternoon.
What are they doing?
They are having a swimming class.
ทีนี้เรามาดูโครงสร้างกันนะคะ หลังจากฟังออกเสียงจากเจ้าของภาษาแล้วนะคะ เป็นการถามถึงเวลาก็ What time is it in London? London ก็คือเมืองหลวงของประเทศอังกฤษนั่นเอง ที่ลอนดอนนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 6เนี่ยเห็นไหมเลข 6 ก็คือ 6 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเวลา it is 6 o'clock in the morning. Morning คือเวลาไหนคะ เวลาเช้าเนาะเป็นเวลาเช้านะคะ In the morning เวลาเช้า What is she doing? เธอกำลังทำอะไร She is getting up นี่เห็นไหมคะคำว่า get get ตัวนี้ก่อนเติม ing เข้าไปนะคะ นี่คือฐานศัพท์ ถ้ากำลังตื่นนอนก็เติม t เข้าไปอีกหนึ่งตัวเป็น she is getting up แล้วในภาพนี้เป็นภาพผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็เลยใช้ she นะ ต่อไปค่ะ มาดูนาฬิกา นาฬิกาตรงนี้ โอเค ที่นี่ in the swimming pool คือสระว่ายน้ำ เขากำลังทำอะไรเอ่ย มีอยู่กี่คนคะ มีอยู่หลายคนใช่ไหม ถามเวลา What time is it in Tokyo? Tokyo ก็คือประเทศญี่ปุ่นเนาะ เป็นเวลาเท่าไหร่ เข็มสั้นชี้ที่เลข 2 เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ เลข 2 ก็คือ two เป็น it is 2 o'clock in the afternoon. Afternoon ก็คือบ่ายนะคะ เป็นช่วงบ่าย เขากำลังทำอะไรในช่วงบ่าย What are they doing? They ทำไมถึงใช้ they ก็เพราะว่าในสระว่ายน้ำนี่มีอยู่หลายคน จึงใช้ they เขาทั้งหลาย เวลาตอบถาม they ตอบ they นะคะ They are having a swimming class เป็นห้องเรียนว่ายน้ำนะคะ เป็นชั่วโมงว่ายน้ำกัน Please look and write. โปรดดูภาพและเขียนประโยคบอกเวลากับประโยคเพื่อบอกว่าคนในภาพกำลังทำอะไร อันนี้คุณครูจะให้ภาพมาแล้วให้ฝึกแต่งประโยคเพื่อที่จะนำไปทำในใบงานให้ได้นะคะ โอเคค่ะ มาดู What time is it? การถามเวลาใช้ประโยค What time is it? เราก็มาดูเวลานาฬิกาตรงนี้ บอกเวลาเท่าไหร่ เข็มสั้นชี้ที่เลข 2 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเป็นเวลาเท่าไหร่คะ 2 นาฬิกา ก็เป็น it is อะไรคะ 2 ก็คือ two ใช่ไหม It is two นักเรียนจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ตรงนี้เขียนคำว่า 2 o'clock หรือจะเป็นเลข 2 ก็ได้ ก็เป็น it is 2 o'clock อ้าว เป็นเวลา 2 นาฬิกานะคะ What are they doing now? เขากำลังทำอะไรอยู่ ไปดูกัน เขากำลังทำอะไร โอเค ภาพนี้ ภาพผู้หญิงนะคะภาพเด็กผู้หญิงเนี่ยภาพนี้เนี่ยภาพเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรคะกำลัง draw draw ก็คืออะไรคะวาดภาพเนาะผู้หญิง pronoun ก็คือ she ใช่ไหมคะเป็น she ตามด้วย verb to be is คนคนเดียวใช้ is เป็น she is เรานำ draw มาเติม ing เพราะว่าเขาถามถึงว่า doing กำลังทำอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทำคือทำในขณะนั้น ขณะที่พูดก็จะเป็น she is นำคำว่า drawing มาเติมตรงนี้ แล้วก็เติม ing เข้าไปเป็น she is drawing นะคะดูภาพต่อไปกันเลย ภาพเด็กผู้ชายนะคะ ภาพเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายคนนี้กำลังนั่งทำอะไรเอ่ย นั่งอ่านหนังสือ นี่เขาให้มาแล้วสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำก็คือ read a comic book read a comic book นะคะ ให้อ่านหนังสือ หนังสืออะไร comic ก็คือหนังสือการ์ตูน ทีนี้ pronoun ของเด็กผู้ชายคนนี้ก็คือ he ถ้านักเรียนไม่เอา he ก็เอา the boy ได้ เป็น the boy ก็ได้ นะคะ มาเป็นประธาน เป็น the boy แต่ในที่นี้ครูให้นักเรียนใช้ he ใช้ pronoun นะคะ ก็จะเป็นเอาคำว่า read นี่ก็คือ verb เนี่ยมาเติม ing เข้าไปก็จะเป็น he is reading a comic book เนี่ยเห็นไหมคะ ต้อง เอา verb ที่เขาให้มาคือตัวเนี้ยนะคะ มาเติม ing ก็จะเป็น is reading a comic book นะคะดูตัวอย่างกันต่อนะคะ เพื่อเป็นการซ้ำให้เข้าใจ ดูภาพนี้ค่ะ เป็นภาพของเด็กผู้ชายหลายคน เขากำลังทำอะไรเอ่ยกำลัง play football กำลังเล่นฟุตบอลอยู่ใช่ไหมคะ คนหลายคนใช้ pronoun they ตามด้วย verb to be are เป็น they are เราก็เอา verb การกระทำมาเติมตรงนี้ ยกมาเลยค่ะ play football ก็จะเป็น they are อะไรคะนำ play มาเติม ing เป็นสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ก็คือเขากำลังเล่นฟุตบอล ก็เป็น they are playing football นะคะ ดูภาพต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นภาพกระต่าย กระต่ายกำลังทำอะไร กระต่ายตัวเดียวกำลัง run run ก็คือวิ่ง มันกำลังวิ่งกระต่ายเป็นสัตว์ใช้ it เป็น pronoun นะคะ ตามด้วย is เป็น it is นำ run มาเติม ing เข้าไปก็จะเป็น it is Running นี่เห็นไหมคะ คุณครูบอกมาแล้วว่าคำว่า run เนี่ยเห็นไหมคะคำว่า run run เนี่ยเวลานักเรียนไปเติม ing นักเรียนจะเติม n เข้าไปอีกหนึ่งตัวค่อยเติม ing นะคะ เป็นยังไงคะ พอจะทำได้ไหมอย่าลืมนะ ให้นักเรียนดูคลิปการสอนของครู ถ้าดูนักเรียนก็นำประโยชน์จากการฟังในคลิปนี้ไปทำในใบงาน ถ้าคนไหนไม่ดูคลิปวิดีโอที่ครูสอนก็จะไม่เข้าใจในเรื่องของการทำใบงานนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูข้อสุดท้ายกันเลย What about you? ตรงนี้คือนาฬิกา ฉันเป็นนาฬิกาเนาะนี่ ฉันเป็นอะไรอ่ะ ฉันเป็นอะไร ชั่วโมงเนี่ยเข็มสั้นนี่ชี้ที่เลข 6 I am six ฉันก็คือ 6 นาฬิกา I am 6 o'clock ฉันเป็นนาฬิกา 6 นาฬิกานะคะ อย่าลืมนะ ต้องไปดูใบงานนะคะ โอเคค่ะ ทุกคน good luck good luck ก็คือโชคดีนะคะ ทำใบงานให้ได้ทุกคนค่ะ